สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผม top แล้วก็รายการ top game reviews นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Angel Tale นะฮะ สังเกตนะฮะ ตัวเบอเริ่มแล้วก็ตรงหน้า title ด้วย โอเค วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Angel Tale นะฮะ ตอนแรกกะจะทำรีวิวก่อนแต่กูขี้เกียจนะฮะ ก็อธิบายก่อนเริ่มเกมนะ เกมนี้คนที่แบบ ไม่ชอบอ่านหนังสือก็จะรู้สึกน่าเบื่อหน่อยนะฮะ เพราะเป็นเกมแบบยังไงอะ คือใช้ชีวิต ไปวันๆนะ ไม่ใช่สิ คือยังไงอธิบายไม่ถูกอะ ก็คือ เป็นเนื้อเรื่องให้เราอ่านเล่นไปตามเนื้อเรื่องนะฮะ คือเราจะเห็นเป็นแค่ คนอื่นมาพูดคุยกับเราอะ แล้วเราก็คอยพูดคุยกับเขาไป แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะฮะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่อง เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ผมจะไม่สปอยเนื้อเรื่องนะฮะ เอาละ อ่า เสียงอะไรก็โอเคแล้ว เริ่มถ่ายมาหลายรอบแล้ว คือเสียงไม่ได้ใจสักทีนะฮะ โอเค นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์ยาวสำหรับปิดเทอมนี้นะฮะ เกมนี้แล้วก็ Minecraft เอ่อ ส่วนเกมอื่นนั้นช่างแม่งก่อนนะฮะ แค่เกมนี้ก็จะตายแล้วนะฮะ อ่า ใครที่แบบว่าไม่ชอบเกมแนวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะฮะ เพราะมันจีบสาวนะฮะ อ่า เริ่มเลยนะฮะ ท่านต้องการที่จะข้ามบทนำไปหรือไม่ อ้อ ชี้แจงก่อนนะฮะ ผมจะไม่พากย์หมดทุกตัวละครนะฮะ เพราะว่ามันมี เอ่อ หลายตัวละครมากเลย ให้ผมพูดทั้งหมด มันก็ โอ้โห แบบตายอ่ะ แล้วตัวเอกเป็นผู้ชายคนเดียวนอกนั้นแม่งเป็นผู้หญิงหมดอ่ะ ผมคงไม่ เอ่อ ทำเสียงคิคุอาโนเนะ พากย์เสียงผู้หญิงไม่เอาอะฮะ เหนื่อยด้วย โอเคนะฮะ ไม่ข้ามนะฮะ จะเล่นบทนำนะฮะ อ๋อ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกลิขิตมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกกำหนดไว้อะ ด้วยเพียงสิ่งเดียว สิ่งเดียวที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด โอ้ยเมาส์เกะกะวะ ระบบชะตากรรม คืออะไรเอ่ย ก็ดูกันต่อไปนะฮะ อ่า ฝน นะฮะ ฝนตก โอ้ เม็ดฝนที่โปรยปลายลงมาแต่เม็ดแต่ละเม็ด เออ ผมก็ บ้านผมก็เพิ่งฝนตกหนักไปเองนะฮะ ซึ่งโคตรหนักแล้วแม่งสองชั่วโมงเต็มๆฮะ อ่า สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศน่าภาคภูมิใจของชัยชนะต่อฝรั่งเศสนะฮะ อ่า วันที่สยามเอาชนะพวกล่าอาณานิคมได้ อีกทั้งยังเป็นหลักกิโลเมตรที่สูงของเมืองหลวงนะฮะ ทั้งทั้งที่มันมีความสำคัญขนาดนี้จะมีสักกี่คนกันนะที่จะรู้อ่ะ ผมนึกสงสัยอยู่ในใจอ่ะ เม็ดฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆ ผมยืนมองเม็ดฝน อ่า ผมเคยได้ยินนักปราชญ์ว่า ตัวเราเปรียบเสมือนเม็ดฝนนะ โอ้ย ไม่พากแล้ว โอ้ย เหนื่อย อ่า อืม เอาไว้ตัวเองมันพูดเมื่อไหร่ค่อยพากนะฮะ อันนี้มันคิดอยู่ก็ไม่เอาอ่ะ ไม่พาก อ๋อ ทำไมหนอ คนเราถึงแบ่งแยกและแข่งแย่งกันนะ ไม่รู้จริงๆเลย โอ้โห มันเลวจริงๆนะเนี่ย ผู้ชายตัวโต ยืนเบียดคนที่ตัวเล็กกว่า อย่าให้รู้นะใครอะ ทืบแม่งนะฮะ หน้าหนาดี แน่นอนนะฮะ เมืองมันไม่แคบนะผมว่าแต่คนแม่งเยอะ จุดจุดจุด ยังไม่มีท่าทีว่าฝนจะหยุดตก เออ ผมก็ cast ตอนหน้าฝนพอดีเลยเนี่ย โห แม่งเข้าเลย ภายใต้ชานชาลาของป้ายรถประจำทาง อ่า รถประจำทางคณะเขาเล่าจอดเทียบท่า และบรรดาผู้ที่ยืนรอคอยต่างกูไปหน้าประตูเพื่อแย่งกันหาที่นั่ง เอ้ย หลีกทางให้คนลงก่อนครับ เป็นเสียงของกระเป๋ารถเมล์ที่พูดกันบ่อยที่สุดนะฮะ อืม อ๋อ ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ เพราะมันเป็นคนไทยไงฮะ โอ้ไม่ใช่นะ จุดจุดจุดอีกแล้ว ร้านค้าด้านหลังนะฮะ ชะตากรรมของผมได้ถูกระบุไว้แล้ว บทนำวันที่เสาร์ วันเสาร์ที่สองมิถุนาพูดผิด Angel Tale เยี่ยม จุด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  หน้าจอมืดจอดับนะฮะ อ่า ใครปลุกเราอ่ะ ปลุกอยู่ได้ ไม่เอา ไม่อยากตื่นโห กำลังง่วง อืม อะไรจะสายไม่ไป ไม่ไปโรงเรียนโห ปิดเทอมแล้ว สายแล้ว โอ้ สายแล้วสิ โอ้ เอ้ย เอาผ้าห่มกูออกไปทำไม อ่า อรุณสวัสดิ์โอ้ ไม่ต้องอรุณสวัสดิ์เลย อ๋อ อ่า เรียกพี่อย่างนี้แปลว่าน้องแน่นอนนะฮะ เก้าโมงแล้ว เอ้ย เก้าโมงมันยังไม่สายโธ่ จริงๆ อ๋อ เรียกแต่แปดโมงแล้วเหรอ โอ้โห น่าสงสารจัง เฮ้ย พี่ปอเล่น Left โฟร์ Dead อะ อยากเล่นด้วย ไม่เอา จะโกรธทำไม ใจเย็นๆพี่น้อง อ่ะ รีบรีบรีบมาแล้วก็รีบนะฮะ น้องสาวเขาสั่งมาเราก็ต้องจัดไปนะฮะ โอ้โห ลงบันไดอย่างรุนแรง โอ้ เดี๋ยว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  รู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์มันจะดังไปหน่อย โอเค เดี๋ยวไม่ยินเสียงผมพูดนะฮะ อ่า เวลามีไม่มาก เสื้อ เสื้อไหนอะ เสื้อ หาเสื้อไม่เจอ กางเกงถุงเท้า ฮะ แล้วไม่มีกางเกงในเหรอ โอ้ ไม่ใช่นะ เอ้า ลืมอาบน้ำ โอ้ ตกมกจังนะนาย โอ้ อาบน้ำอย่างรวดเร็วไม่ด้วยเวลาไม่ถึงสิบนาที หลับอีกหรือไง เอ้ย ไม่ได้หลับ กำลังแต่งตัวอยู่ จุดจุดจุดอีกแล้ว เอาล่ะเสร็จแล้ว เยี่ยม รอแล้วอ่ะ เอ้ย เราก็ไม่มองเห็นตัวเองอยู่ดีอะฮะ ลงบันไดชั้นล่างรวดเร็ว ด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ลงมาถึงชั้นล่างนะฮะ ไม่ลืมอะไรแน่นะ ลืมอะไรหรือเปล่า โอ้ นี่นะ ก็เป็นฉากที่ให้เราตอบนะฮะ อย่างที่ผมพูดไป อ่า ขอคิดดูก่อนนะ ลืมอะไรอ่ะ รอแค่ห้านาทีอ่ะ ทำไมให้เวลาเราน้อยเงี้ย อ่า ลืมอะไรวะ อาบน้ำแล้วอ่านแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนแล้ว ลืมหนังสือเรียนหรือเปล่าอ่ะ เรียนปรัชญา อ้าว เฮ้ย ไม่ตรวจดูซะหน่อยเหรอนาย พี่ไม่ลืมอะไรแน่นะ โอ้ แน่นอน ระดับพี่แล้ว โถ ลืมได้ยังไง ไม่มี อ่า นี่ไป เอ่อ สักครู่นะฮะ ขออธิบายก่อนว่าเกมนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วฉากจบมันจะมีอยู่ห้าฉากจบนะฮะ เพราะงั้น อ่า ขอ spoil หน่อยนะฮะ ว่าฉากจบก็จะเป็นของฉากจบของคนนี้ ฉากจบของกัลยา ซึ่งเดี๋ยวจะเจอแน่นอน แล้วก็ฉากจบของมานาลีนะฮะ แต่วันนี้เราจะมา แต่รอบนี้เราจะเล่นฉากจบของฟ้านะฮะ ซึ่งเป็นน้องสาวเรานะฮะ อ๋อ เช้านี้สดใสจริงๆอ่ะ จุดจุดจุด ตอนนี้มันสายนี่ลืมเสื้อสนิทเลยอ่ะ วิ่งไปเลย เฮ้ยไม่ฟังจะวิ่ง โอ้ยหน้าบุดบึ้งเชียว เนี่ยรีบวิ่งเชียว เฮ้ยถ้าไม่รีบเดี๋ยวไม่ทันหรอก เดี๋ยวโดนจานด่า โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย อ้าวเขาน้องสาวเราบอกวันนี้พี่ป่าจะไปเข้าเรียนจริงๆเหรอ แปลว่าตัวเรานี่ นี่แปลว่าชอบโดดเรียนนะฮะ เป็นเด็กไม่ดีเลย อ่า ก็ทางหนักอยู่แล้วอ่ะ เราเก่งอ่ะ อ้าว ไม่เข้าเรียนไม่ได้นะนาย อ้าว โดนฟ้าเห็นนะฮะ อ้าว รับเละเลยอ่ะ โอ้โห เละขนาดไหนเนี่ย เอ้า เป็นนินจาอ่านใจได้ด้วย ปฏิเสธทันที โอ้ เป็นเรื่องเลยเหรอ โห สงสารพี่หน่อยสิ อ้าว เย่ วิ่งหนีน้องสาวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ยุงนี่ยุ่งมาก นะฮะ หน้าฝนยุงก็ชุมนะฮะ เฮ้ย รอด้วย อุ๊บ ทำพี่ทำไม เจ็บ หายใจไม่ออกแล้ว เดี๋ยวตาย ปล่อยก็ได้อ๋อ มันก็ไม่หนักสาสาหัสอะไรอ่ะนะ อ๋อ เออเป็นคู่รักกันน่ะ เฮ้ย ว่าเราอ่อนแอได้ยังไง โอ้ นี่ตอนยืมตัวเราเราก็ไม่รู้สึกหนักอะไรหรอก เมื่อกี้บ่นทำไมล่ะ ก็พี่แก่แล้วอ่ะ อะไรเรา ไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว อายละสิแน่นอนเฮ้ยไม่มีอะไรต้องอายหรอก เฮ้ย พี่ไม่ปากแข็งซะหน่อยไม่ได้เป็นหินนะเฟ้ย อ้าว โดนอีกแล้ว ไม่ปล่อยว่าจะยอมรับโอ้ยงั้นยอมรับก็ได้ อ่ะชาวบ้านนะ โถ่เอ้ย พี่ลำบากใจนะเฟ้ย เฮ้ยอย่าถามเยอะได้ไหม อะกลัวสาวที่พี่แอบเลี้ยงไว้จะมาเห็นตอนอยู่กับฟ้าไม่ใช่ ต้องเชื่อสิ อย่าไปเล่านะ อ้าวรถมาแล้วขึ้นรถเร็วระฆังช่วยชีวิตมาแล้วเย่ ไปละบ๊ายบาย เอาแล้วรถเมล์อยู่ไหนอะ ไม่เห็นรถเมล์แม่งวิ่งมาเลยอ่านั่นไงคันสีส้ม อนุสาวรีย์ชัยอ่ะ งั้นคันนี้แม่งสายสิบเจ็ดแน่นอนไม่ใช่อะ เฮ้ยอะไรอีก เย่ ถึงสักทีนะฮะ ช่างเงียบเหงาจริงๆเลยอ่ะ เหลือตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ อ้าว เอ้าพี่เข้าเรียนหลังน้องอีกตั้งสองชั่วโมงให้พี่ไปทำอะไรเนี่ยไปนอนเล่นเหรอ ยังไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าดักมากไปไม่ถูกนะฮะ เฮ้แอบโดยไปไหนดี ต้องเป็นสถานที่ที่ฟ้าคาดไม่ถึงด้วย อ่าเดินเข้าไปหาวิทยาลัยนะฮะ ไป นี่คนน้อยจังอ๋อ คนเข้าไปเที่ยวกันหมดแล้วมันปิดเทอม พี่ไม่ค่อยร่าเริงเพราะน้องอ่ะคอยคอยจุนจ้านไง พี่จะโดดเรียนอ่ะ ไปไปไปเข้าเรียนไป เฮ้ยทำท่าร้องไห้แล้วว่าเฮ้ยแพ้น้ำตา เฮ้ยไล่ฟ้าไปไกลๆเฮ้ยแน่นอนเนี่ย อ้าวรู้ทันเหรอ ทำท่าจะร้องไห้ทำตาแบ๊ว โอ้โห อือหือล้อเลียนทำไมเอ้ยยุงเยอะยุง เชื่อเฮ้อะพี่ไม่เคยหลอกน้องหรอก อ่า โดนเลยเหรอ โดนอะไรวะ แหมแวะไปงีบต่อนะ อ่าฟ้าเชื่อฟ้าเชื่อโอเค แล้วก็บูมไปฮะ แล้วอย่าโดนเรียนนะจะโดนสักอย่าง ใครจะห้ามกูได้นะฮะ เย่เสภาพกลับคืนสู่ปวงชนอีกครั้งหนึ่ง ทำร้ายต่อไปดี หาที่สงบนอนหลับฝันดีไป เฮ้ยเปิดพัดลมแป๊บ เจอแล้วเจออะไรวะอ๋อนอนนั่นเอง หนึ่งสองสามตุ้มไม่ใช่ แซดแซดแซดเจอเจอโอเคหลับเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณไนท์โอเค bye bye ไปละ bye bye ไม่ใช่ นี่ เอ้ยใครเรียกอีกอะโห นายน่ะอะไรเราคนกำลังนอนอย่าจอแจได้ไหม อุ้ย จะตื่นดีหรือใช้กำลังโอเคตื่นดีๆก็ได้ครับ ใครวะ คุณสวัสดิ์ไรจะเที่ยงแล้ว สวัสดีครับ หน้าตาคุณคุณหลับสบายดีไหมคะคุณปาด สบายสิฟะแต่จะไม่สบายเมื่อคุณเธอมากวนนี่แหละ คุณคืออุ้ยเจ็บ ชกทำไมอ่ะ เรียนเต็มที่เลยยังเอ้ยยังอ่ะ ทำท่าชกอีกเอ้ยอย่าชกหมัดเดียวเหลือกินแล้ว คิดสิ อ่า เฮ้ย ใครอ่ะ เพราะเธอคือแม่ของผมเองเธอคือเพื่อนสนิทของผมใครจะลืมเจ้านี่ได้โอเค ไม่ตอบแบบกวนตีนนะฮะ เธอคือเพื่อนสนิทของผม เพราะถ้าตอบแบบกวนตีนไปสองข้อเราจะโดนอีกหมัดหนึ่งนะเอาไปแดกเลยทีเดียว กริยามีอะไรเหรอ อ่า ไม่ลืมขนาดนั้น ลุกขึ้นยืนแล้วโอเค บนทำไมโถ อ่า อ่า เลือกได้ขอเป็นฟ้าอ่ะนะฮะ มีการได้หรือขอรับ ลิ้นมันไม่ใช่ของเล่น มัน เอ้ย เราขอชีวิตเร็วเข้า สัญญาอะไรอ่ะ เฮ้ย นึกไม่ออกอ่ะ อ๋อ ช่วยงานบ้าน โอ้โห เป็นผู้หญิงใช้ผู้ชายให้ไปช่วยงาน โอ้โห ไม่มีความเป็น เอ่อ อะไรวะ แม่บ้านเลย อ้าว ฟ้ามาช่วยชีวิตแล้ว เย่ เอาวิ่งหนีไปแล้ว ใครอ่ะ กิ๊กใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ พี่กัน อ๋อ กันนี่แปลว่าปืนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ อืม โอ้โหโห ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย โดนต่อยเลย อีกแล้ว ทำไมตัวเอกมันโชคร้ายงี้วะ อะไรอ่ะ ทำไมรอบๆตัวผมเต็มด้วยความมืด เพราะโลกนี้ถูกจักรพรรดิแห่งความมืดปกครอง โอ้โหย ผมกำลังหลับตาอยู่ อ่ะ ผมกำลังหลับตาอยู่ ว่ากันตามหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วนะ เมื่อเปลือกตาปิดสนิทจะไม่มีแสงใดลอดผ่านได้ ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ที่ผมแค่หลับตาอยู่แน่นอนน่ะ งั้นลองลืมตาดูดีกว่า อ่า ลืมตาเรียบร้อยแล้ว ก่อนก็มาอยู่ใน เอ่อ โรงแรม ไม่ใช่ บ้านเรานะฮะ เดินไปเปิดไฟอ่ะ น่า ห้องนอนของผมนะฮะ วันที่สองมิถุนายนสี่ทุ่ม ไม่ใช่หรอกโธ่โดนน้องสาวตัวเองต่อยเพราะแบบจุกอะ เย่เปิดประตูออก ก็เจอซอมบี้เดินออกมา ไม่ใช่ คลิก อ่า เปิดไฟนะฮะ ลงไปชั้นล่างเร็ว ห้องนั่งเล่น เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย คนตกใจอะเราต่างหาก อ่าเปิดไฟ อ๋อ ใส่ชุดนอนแล้วน่ารักอะ โอ้ ทางนี้ต่างหากที่ต้องพูดว่าตกใจไม่ใช่ทางนั้น โอ้ หรือเราเป็นคนหลอกเขาวะ เอ้า ก็พี่ลงมาหาอะไรกินน่ะ ลงมาทำอะไรข้างล่างอ่ะ มาดูทีวีเหรอ แน่ กินตอนกลางคืนกลัวอ้วนไหมนะเราเนี่ย ใช่ใช่อย่าสอดรู้สอดเห็น เฮ้ย ไม่ใช่ด่าตัวเองทำไม ไปนอน เค เด็กดีต้องนอนในหัวค่ำ เอ้ย ยังจะตะโกนส่งท้ายมาอีก โอเค ไม่ลืมปิดแล้วนะเดี๋ยวค่าไฟจะสักเท่าไหร่กันเชียว หาน้ำดื่มดีกว่า เฮ้อสดชื่น กลับขึ้นไปนอน เย่ นอนเยอะๆจะโตไวๆนะ ปิดไฟ ประหยัดไฟช่วยชาตินะฮะ อ่า โอเค ปิดไฟก่อนนอน ราตรีสวัสดิ์ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้นะฮะ อ่า เราก็จะ จบบทนำ เอ่อ วันที่สองมิถุนา เราก็จะเซฟไว้ที่ตรงนี้ บึ๊บ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะฮะ โอเค ขอให้สนุกสำหรับการดูคลิปนี้นะฮะ